เพื่อนๆคนอื่นๆคงจะเบื่อนะฝนตกอย่างนี้แต่วันนี้ยายพินดีใจจ้ะฝนตก เพราะว่า ถอนหญ้าไว้ดูกระชายยายพินเนี่ย หน่อเพิ่งเท่านี้เอง เดือนกันยาละ ปกติมันต้องใหญ่กันนี่นะ ปีนี้ยายพินไม่มีเวลาออกจ้ะ มัวแต่ทำนานะปีนี้ทำนาเยอะกว่าทุกปีจ้ะ ที่ถอนหญ้าทันดูนะสวยจังไหม สวยมากๆเลย วันนี้ยายพินเอาปุ๋ยมาหว่านเนี่ย ปุ๋ยกระชายต้องปุ๋ยใช้ปุ๋ยสูตรเสมอนะ สิบห้าหรือสิบหกสิบห้าสามตัวหรือสิบหกสามตัวก็ได้จ้ะโอ้ยุงเนี่ย ยุงมันกัดยายพินเลยยายพินก็เลยมาหว่านปุ๋ยฝนตกเนาะวันนี้ สวยงามตามท้องเรื่องเนาะ วิธีการหว่านปุ๋ยของยายพินก็ไม่ได้ยากได้เรื่องมากอะไรแล้วจ้ะง่ายๆ สบายสบายยายพินเวลาทำงานยายพินสบายสบายสบายจ้ะ กระชายปีนี้ไม่ได้ยกล่องนะจ๊ะทุกปียายพินยกล่องเนาะ เวลามันรกก็ตัดหญ้าในร่องง่ายจ้ะ ปีนี้ ปลูกดาดกับพื้นเลยเวลานั้นต้องถอนหญ้าอย่างเดียวเลย มีแต่หญ้า มีแต่หญ้าแต่หญ้าแต่หญ้าถ่ายรูปด้วยมันภาพมันอาจจะไม่สวยนะจ๊ะ เพราะว่ายายพินทำงานด้วยเนาะ ตรงนี้ไม่มีต้นกระชายเลยยังไม่หวานหรอกเนาะตรงนี้ที่ถอนหญ้าทันด้วยนะ สวยมากๆ ยายพินหว่านปุ๋ยเป็นนะจ๊ะปุ๋ยใช้กระบุงหว่านหว่านข้าวอะ่ะ พินขอบอก เดี๋ยวเพื่อนๆจะคิดว่ายายพินทำนาใช้เป็นแต่เครื่อง ปลูกกระชายแบบใช้เงาอ่ะถึงว่า ฝนไม่ตกน้ำไม่มีลดเขาก็ยังแตกขึ้นมาเห็นไหมล่ะ แต่ถ้าเกิดเราปลูกด้วยต้นนะถ้าเราไม่ดูแลเนี่ย เขาก็จะตายทันทีเลยจ้ะ พอเรามีเวลามาถอนหญ้าถอนอะไรเขาก็สวยงามจ้ะเนี่ย เพื่อนดูเนี่ย ดูกอหนึ่งเนี่ย กอใหญ่ดีจังเลยตอนนี้เริ่มงามแล้วเนี่ยกระติกลิกละ เพื่อนบ้านเพื่อนพูดว่าไงไม่รู้แต่แต่บ้านยายพินเนี่ยเขาเรียกกระติกลิกกระติกกระติกลิก เริ่มงามจุปุ๊กจุปุ๊กแล้วไหนนะ ตอนนี้เท่าไหร่ละห้าโมงกว่าละ ขอยายพินหว่านปุ๋ยก่อนเนาะ นี่จ้ะ ดอกกระเจียวสวยๆโอ้ยยุงกัด งานคือเงิน เงินคืองานบันดาลสุข ไม่มีงานก็ไม่มีเงิน ไม่มีเงินก็ไม่มีงาน ไม่มีเงินก็ไม่มีงาน วิวสวยๆ ใสๆ ป่ากระชาย เสร็จเรียบร้อยหว่านปุ๋ย เก่งไหมยายพินเก่งไหม เตรียมเข้าบ้าน สวยมากๆ สวยไหมจ๊ะ ถ่ายรูปกันเนาะถ่ายรูปสวยๆกันเนาะ วางกระชายสวยๆยังไงแล้วเนี่ยจะถ่ายรูปสวยๆ หารูปสวยๆไม่ได้เลย สวนเกษตร